สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา present โครงงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เรื่องการศึกษาเครื่องขยายเสียงด้วยทฤษฎีการสะท้อนของเสียงและหลักรีโซแนนซ์ค่ะ
กับผมนายอนุพลระเบียบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า
ดิฉันนางสาวนภัสวรรณพัฒฉิมนักนักเรียนชั้นศึกษา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐนิชา ทองจำรูญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ
คุณครูที่ปรึกษานะคะ คุณครู Bhamornmate Laohawiroongool ค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะครับ คือในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีได้มีได้มีการเข้ามามีบทบาทในการดำรงชีวิตเป็นอย่างมาก และคงหนีไม่พ้นระบบ เอ ไอ และระบบ เอ ไอ เนี่ยก็ต้องใช้หลักการในหลักการการสั่งการด้วยเสียง โดยหลักการนี้นะครับจะใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นอย่างมาก พวกเราเนี่ยจึงคิดว่าต้องช่วยกันลดปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้า กลุ่มพวกเราเนี่ยจึงคิดพัฒนาเครื่องขยายเสียงไร้ไฟฟ้า โดยที่มีรูปทรงเรขาคณิตสามมิติ และใช้หลักการหลักการของเรโซแนนซ์และหลักการสะท้อนของเสียงครับ สมมติฐานนะครับ หนึ่ง รูปทรงต่างกันให้ระดับความเข้มเสียงที่ต่างกัน สอง รูปทรงเหมือนกันแต่ขนาดต่างกันให้ระดับความเข้มเสียงที่ต่างกัน วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบระดับความเข้มเสียงของเครื่องขยายเสียงที่มีรูปทรงต่างกัน สอง เพื่อเปรียบเทียบความเข้มเสียงของเครื่องขยายเสียงที่มีขนาดต่างกัน ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ คือทุกคนเนี่ยสามารถได้ยินเสียงจากเครื่องขยายเสียงได้มากขึ้น และเป็นตัวช่วยของการขยายเสียงได้ดี แต่ขึ้นอยู่กับระยะทาง สอง ลำโพงที่พวกผมทำเนี่ยครับ จะไม่ใช้พลังงานไฟฟ้าและจะไม่ใช้ถ่าน จึงทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย
การสะท้อนของเสียงนะคะ ก็คือการที่เสียงเนี่ยเดินทางไปตกกระทบกับผิวสะท้อน แล้วก็จะสะท้อนกลับมาที่เดิมค่ะ หลักการเรโซแนนซ์นะคะ ก็คือการที่อนุภาคในอากาศนะคะ เกิดการสั่นทำให้เกิดเสียงดังค่ะ รูปทรงเรขาคณิตที่เราใช้นะคะ จะประกอบไปด้วยรูปทรงกรวย รูปรูปทรงพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม รูปทรงพีระมิดฐานหกเหลี่ยม และรูปทรงพีระมิดฐานแปดเหลี่ยมค่ะ วิธีการดำเนินการศึกษานะคะ เราจะใช้เครื่องขยายเสียงที่มีรูปทรงต่างกัน แต่ว่ามีอัตราความสูงที่เท่ากันค่ะ แล้วก็จะตัดยอดของรูปทรงออกดังนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างการทดลองนะคะ โดยที่เราจะใช้แหล่งกำเนิดเสียงนะคะ วางไว้ที่จุดกึ่งกลางของรูปทรงนะคะ แล้วเราก็จะให้แหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยปล่อยเสียงออกมาโดยใช้แอป metronome ค่ะ แล้วเราก็จะใช้เครื่อง Sound Level นะคะ วัดโดยที่จะให้เครื่อง Sound Level เนี่ยอยู่ห่างจากรูปทรง สิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วเมื่อจากการทดลองนะคะก็จะได้ผลค่าเฉลี่ยออกมาดังนี้ค่ะ ไม่ใช้เครื่องขยายเสียงนะคะ ก็จะได้ค่าเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดแปดเจ็ด เดซิเบลค่ะ รูปทรงกรวยนะคะ ก็จะได้ค่าเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสาม เดซิเบลค่ะ รูปทรงพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจะได้ค่าเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดเก้าสาม เดซิเบล รูปทรงพีระมิดฐานหกเหลี่ยมก็จะได้ค่าเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดสี่สาม เดซิเบลค่ะ และสุดท้ายก็คือพีระมิดฐานแปดเหลี่ยมจะได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง เดซิเบลค่ะ โดยสรุปได้ว่ารูปทรงกรวยเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยระดับความเข้มเสียงเนี่ยมากที่สุดค่ะ
จากการทดลองนะคะ พบว่ารูปทรงกรวยเนี่ยมีความเข้มเสียงมากมีระดับความเข้มเสียงมากที่สุดนะคะ ดังนั้นพวกเราเนี่ยก็เลยจะไปทดสอบการแปรแปรปรวนของปริมาตรระดับความเข้มเสียงค่ะ โดยที่ค่าซิกนะคะของเราจะอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ค่ะ ดังนั้นนะคะ แปลว่าแต่ละรูปทรงนะคะมีความแตกต่างกัน โดยมีเลขนัยสำคัญนะคะ ทางสถิติอยู่ที่จุดศูนย์ห้าค่ะ ต่อไปนะคะ เราเนี่ยจะได้รูปทรงกรวยนะคะ ที่มีความเข้มเสียงมากระดับความเข้มเสียงมากที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะมาศึกษาต่อนะคะ โดยที่เรานะคะก็จะ fix ความสูงค่ะ แล้วก็ fix วงกลมเล็กค่ะ ซึ่งวงกลมใหญ่ด้านล่างนะคะ เราก็จะกำหนดไว้ที่ ยี่สิบ เซน สามสิบ เซน สี่สิบ เซน แล้วก็ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็เราก็จะทำการทดสอบดังเดิมค่ะ ผลการทดสอบนะคะ พบว่าไม่มีไม่ได้ใช้เครื่องขยายเสียงนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดห้า เดซิเบลค่ะ แล้วก็รูปทรงกรวยนะคะ ที่มีเส้นรอบวงนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ จะมีระดับความเข้มเสียงนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดหนึ่ง ค่ะ แล้วก็รูปทรงกรวยนะคะ ที่มีเส้นรอบวงอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรค่ะ จะมีระดับความเข้มเสียงนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดสาม ค่ะ แล้วก็รูปทรงกรวยนะคะ ที่มีเส้นรอบวงนะคะ อยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ จะมีระดับความเข้มเสียงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสอง เดซิเบลค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นรูปทรงกรวยนะคะ ที่มีเส้นรอบวงนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ จะมีระดับความเข้มเสียงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดเจ็ด หนึ่งร้อยจุดเจ็ด เดซิเบลค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ได้ค่าแล้วก็ไปทดสอบความแปรปรวนของปริมาตรระดับความเข้มเสียงค่ะ พบว่าค่าซิกของเรานะคะ จะอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ค่ะ ดังนั้นนะคะ แต่ละรูป ทรงเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างมีเลขนัยสำคัญนะคะ ทางสถิติอยู่ที่จุดศูนย์ห้าค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ ผลการทดลองครั้งที่หนึ่งนะคะ ที่มีรูปกรวยนะคะ มีระดับความเข้มเสียงมากที่สุดเนี่ย เพราะว่ารูปทรงกรวยเนี่ยจะมีพื้นที่ผิวที่เรียบค่ะ แล้วก็จะเป็นคุณสมบัติของการสะท้อนได้ดีเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะคลื่นเสียงเนี่ยจะออกจากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ เป็นวงกลมค่ะ และการศึกษาครั้งที่สองนะคะ ก็คือเครื่องขยายเสียงเนี่ยที่มีรูปกรวยนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบ เซนติเมตรเนี่ยที่มีระดับความเข้มเสียงมากที่สุดเนี่ยเพราะว่าเส้นรอบวงนะคะ มีความยาวมากจะส่งผลให้แอมพลิจูดเนี่ยเกิดการสั่นมากตามไปด้วยค่ะทำให้มีเสียงดังขึ้นค่ะ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ